สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันเสาร์นี้จัดเต็มพิกัดครับ 5 EP เน้นชุดเน้นเดี่ยวเหมือนเดิม และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 4 ตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 วูฟแฮมตันกับฟอเรสต์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับ วูฟแฮมตันกับฟอเรสต์ แข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม วูฟเจ้าบ้านต่อครึ่งลูก 2 ทีมจากโซนครึ่งตารางล่างมาเจอกัน โดยที่วูฟแฮมตันนั้นปลอดภัยกว่า เพราะอยู่อันดับที่ 13 มีแล้ว 18 คะแนน ส่วนฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 16 มีแล้ว 13 คะแนน ผลงาน 5 เกมหลังสุดของวูฟแฮมตัน พวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 การลงทุนกำไรไป 3 เกม ขาดทุน 2 เกม ในขณะที่ฟอเรสต์ผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 1 แพ้ 4 การลงทุนกำไรเกมเดียวขาดทุนไป 4 เกม เพราะนั้นโดยภาพรวมเราจะเห็นว่ามูฟดูเหนือกว่าทั้งผลงาน ทั้งการลงทุน โดยเฉพาะการลงเล่นในบ้าน ก็ยิ่งทำให้น่าสนใจ การเจอกันของทั้ง2ทีมนี้ในช่วง 5 เกมหลังสุด มูฟชนะ 2 ครั้ง ฟอเรสต์ชนะ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้ง และนี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ในขณะที่ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง 5 ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง 5 รายไว้เนื้อเชื่อใจวูฟแฮมตัน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้าน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนฟอเรสต์ แฮนดิแคปครึ่งลูกของวูฟเจ้าก็ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อ ปรับราคาลดลงหมดเลย 5 รายครบถ้วน ช่องทีมบอลรองปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย 5 รายครบถ้วน เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เลือกอยู่กับวูฟแฮมตันอย่างชัดเจน บวกกับข้อมูลพื้นฐาน วางใส่ต่อวูฟแฮมตันครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด 10 ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 4 ใน EP 4 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ นะวูฟแฮมตันครับ นี่คือขุนพลตัวที่ 4 จากบอลโอเค ที่จะลงไปวาดลวดลายหากำไรให้กัน ท่านใดครับยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 3 และก็ EP 5 รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนนะครับ ขอบพระคุณมากๆ